คุณผู้ชายท่านนี้เนี่ยบอกว่า เขาชอบใส่กางเกงในผู้หญิงค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำกางเกงในผู้หญิงหน่อย แบบไหนที่ผู้ชายใส่ได้ โดยที่ไม่ทำให้อวัยวะเพศเจ็บ คือตัวผมเองเนี่ยชอบใส่กางเกงในผู้หญิงมากกว่ากางเกงในผู้ชาย เพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันนุ่มสบายกว่าครับคุณหมอช่วยแนะนำหน่อย
กางเกงในผู้หญิงนี่จะแตกต่างจากกางเกงในผู้ชายนะคะ เนื่องจากกางเกงในผู้ชายคงจะเห็นด้านหน้านะคะ
อืม
จะหนานิดนึงนะคะ เพื่อให้ป้องกันเวลามีการแข็งตัวของน้องชายนะคะจะได้ไม่เห็นชัดแต่กางกางเกงในผู้หญิงนี่จะไม่มีซอกหลืบนะคะ
ค่ะ อ๋อ <chuckles> จะได้จะได้ดูไม่ผงาดมากนักค่ะ
กางเกงในผู้หญิงนั้นจะมีสองแบบ
อืม
แบบนึงก็เต็มตัว อีกแบบก็เป็นบิกินี่
ค่ะ
อาจจะมีจีสตริงด้วย
ค่ะ อา
นะคะ คุณผู้ชายมาใส่กางเกงในผู้หญิง คำแนะนำจริงๆ ถ้าสบายๆนะคะ ไม่ต้องใส่กางเกงเลยผู้หญิงก็เช่นเดียวกันกลางคืนหรืออะไรนะคะ
อ๋อ
ก็ไม่ต้องใส่กางเกงในเลยจะเป็นคำแนะนำที่สะดวกสบายแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
อืม
ทีนี้คุณผู้ชายจะเปลี่ยนมาใส่กางเกงในผู้หญิง แนะนำเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ คือใส่เป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ
ซึ่งจะโปร่งเบาสบายแล้วก็ไม่ร้อนไม่อบนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงคือคุณผู้ชายเนี่ยถ้าใส่กางเกงในแล้วเราเจ็บ นะคะ ที่อวัยวะเพศไม่ค่อยปกตินะคะ
อืม
ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันส่วนใหญ่เจอผู้หญิงหลายคนมาบอกว่ากางเกงในบาด
ค่ะ อ๋อ
เมื่อไหร่ที่กางเกงในบาดตรวจดูเลยค่ะว่าบาดเพราะอะไร เพราะคุณเป็นเชื้อราไหมนะคะคุณอ้วนเกินไปไหมนะคะหรือคุณมีโรคเริมโรคอะไรที่ทำให้รู้สึกเจ็บๆ
อืม ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชายที่ใส่กางเกงในของคุณผู้ชายแล้วนะคะ แล้วรู้สึกเจ็บอวัยวะเพศ ถ้าไม่ได้ใส่รัดเกินไป
ค่ะ
อันนี้ต้องมาตรวจแล้วค่ะว่าคุณมีอะไรที่ ปลายอวัยวะเพศหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็จะมีการอักเสบติดเชื้อหรือถุงหุ้มปลายตรงบริเวณถุงหุ้มหุ้มปลายได้ ดังนั้นแนะนำว่าใส่กางเกงในไม่ได้เจ็บตรวจดูค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
ส่วนจะใส่กางเกงในหรือไม่ใส่กางเกงในหรือจะใส่กางเกงในผู้หญิงอันนี้ก็เลือกตามสบาย
รักคืออะไร